คาซึโตะ อิโอกะ แชมป์โลก 115 ปอนด์ของ WBO ตัดสินใจย้ายออกจากเรซันไดกิยิมแล้ว โดยเตรียมมาซบยิมใหม่ ที่กำลังเปิดในเร็วๆนี้ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่ออย่างเป็นทางการ ซึ่งยิมแห่งนี้ก็กำลังจะได้ทางไดโกฮิกะ อดีตแชมป์โลก 112 ปอนด์ของ WBC ซึ่งเป็นอดีตสมาชิกชิราอิกุซิเก้นยิม พร้อมทั้งทาเคชิโนกิเทรนเนอร์คู่ใจ เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของค่ายอีกด้วย ซึ่งยิมแห่งนี้นั้นมีทางทาคุยะคิยะ อดีตแชมป์ 115 ปอนด์ JBC รับหน้าที่เป็นประธาน ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าคาซุโตะ อิโอกะ และไดโกะฮิกะ ในฐานะเพื่อนร่วมค่าย น่าจะได้เจอกันอย่างแน่นอนนั่นเอง ข่าวที่ 2 มวยโลกของท็อปแรงโดนโควิดน็อกต้องถอนชกอีกแล้วศึกกำปั้นโลกระหว่างโฮเซ่ เปลาซากับมิเกล เรสเปียเล่ในพิกัดไลท์เวทภายใต้การจัดของ ESPN และท็อปแรงซึ่งจะมีขึ้นในคืนวันพฤหัสบดีที่ 18 มิถุนายน ตามเวลาในท้องถิ่นมีอันต้องยกเลิกหลังตรวจพบมีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 รายงานข่าวจากลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกาแจ้งว่าเรสเปียเร่นักชกอเมริกันวัย 35 ปี ซึ่งจะชกเป็นคู่เอกของรายการมวยท็อปแรงที่ MGM Grand ออกมายอมรับว่าศึกกำปั้นที่จะฟาดปากกับเปรลาซาคู่ชกเปอร์โตริโกนั้นมีอันต้องยกเลิกเสียแล้ว หลังจากผลการตรวจสภาพร่างกายยืนยันก่อนชกว่าโฮเซ่ ตาเวเรสผู้จัดการของตนถูกตรวจพบมีเชื้อโควิดและเนื่องจากตนใกล้ชิดกับผู้จัดการส่งผลให้การชกไฟนั้นต้องถูกยกเลิกโดยปริยายเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นเอง ข่าวที่ 3 โค้ชของคอลัมสมิธท้าคาเนโลยื่นข้อเสนอที่จริงจังถ้าอยากชกด้วยจริงๆ โจ แกลเล็กเฮอร์ผู้ฝึกสอนของซูเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทคอลัมสมิธได้กล่าวว่าทางซาอูล อัลวาเรสต้องการชกกับคอลัมสมิธจริงก็ให้ยื่นข้อเสนอที่สมเหตุผลมาโดยที่คอลัมสมิธนั้นเคยมีข่าวเป็นหนึ่งในเป้าหมายของซาอูล อัลวาเรสสำหรับไฟเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่การเจรจาก็ไม่ลงตัวและหลังจากนั้นทีมงานของซาอูล อัลวาเรสก็ได้ให้ความสนใจกับบิลลี่โจซอนเดอร์โดยทางทีมงานของคอลัมสมิธได้ออกมาเปิดเผยในเวลาต่อมาว่าได้รับข้อเสนอที่ไม่สมเหตุสมผลท้ายที่สุดแล้วไฟของซาอูล อัลวาเรสในเดือนพฤษภาคมก็ไม่เกิดขึ้นเพราะการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสแต่ในตอนนี้ได้มีข่าวออกมาว่าซาอูล อัลวาเรสจะขึ้นชกในเดือนกันยายนนี้โดยไม่มีการเปิดเผยว่าจะชกที่ไหนกับใคร โดยผู้ฝึกสอนของซูเปอร์แชมป์โลก WBA ของคอลลั่ม สมิธได้เปิดเผยว่าคาเนโลและคอลลั่ม สมิธจะเป็น fight ที่ยอดเยี่ยม ถ้าพวกเขาต้องการชกกับคอลลั่ม สมิธชกกับชายที่เป็นเบอร์หนึ่งที่พวกเขาต้องทำมีเพียงแค่บอกว่าเราอยากชกกับคุณ จากนั้นก็จ่ายเงินทุกอย่างก็จะจบ ถ้าพวกเขาจริงจัง พวกเขาจะยื่นข้อเสนอที่จริงจัง ไม่ใช่ข้อเสนอแบบที่เขาเคยยื่นมาเมื่อครั้งก่อน โจ แกลเลกเฮอร์กล่าวนั่นเอง